ทดสอบความอร่อยมากเลยค่ะ
สำหรับคุณพ่อคุณแม่นะคะที่กังวลใจว่าลูกๆที่บ้านของเรานะคะทำไมติดหวัดง่ายจังติดเชื้อง่ายนะคะมีโรคประจำตัวเป็นภูมิแพ้พลาดคลิปนี้ไม่ได้นะคะเพราะว่าแม่ดาวกับน้องเพลงเนี่ยเป็นภูมิแพ้ทั้งคู่เลยนะคะแล้วก็แม่ดาวเนี่ยมีไอเทมดีๆมาแชร์เพื่อนๆนะคะเผื่อเป็นทางเลือกนะเพราะว่าซื้อให้น้องเพลงทานนะคะในช่วงที่เขาแบบร่างกายอ่อนแอติดหวัดอยู่นะคะแล้วก็รู้สึกได้ว่า ร่างกายของเขาฟื้นตัวไวขึ้นนะคะและตัวนี้เนี่ยเต็มไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระนะคะสารที่ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันร่างกายนะคะให้เขาแล้วก็ที่สำคัญทานง่ายนะคะน้องเพลงแบบทานได้โดยที่แม่ดาวไม่ต้องบังคับเลยนะคะราคาก็น่ารักค่ะ ที่แม่ดาวไปเจอมานะคะ305 บาทแต่ว่าพอดีมีอีกช่องทางหนึ่งนะคะที่แม่ดาวได้มาในราคาที่ค่อนข้างดีนะคะก็ลงพิกัดไว้นะคะใต้คลิปในคำบรรยายคลิปแล้วก็ตรงปักหมุดนะคะเผื่อว่าเพื่อนๆสนใจจะไปซื้อตามเนาะแล้วก็ตัวนี้นะคะสารอาหารที่ใส่มานะคะแน่นๆเลยแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะสารอาหารที่ครบ5หมู่นะคะเป็นตัวช่วยที่สำคัญที่สุดที่จะทำให้ลูกๆของเรามีภูมิต้านทานที่แข็งแรงนะคะอันดับ1นะก็คืออาหารที่ครบ5หมู่และ2นะคะตัวนี้เป็นตัวช่วยที่ดีเหมือนกันนะคะซึ่งวิตามินตัวนี้นะคะใส่รวมสารอาหารสารสกัดนะคะที่มีส่วนช่วยในการฟื้นฟูร่างกายนะคะแล้วก็ช่วยเสริมสร้างภูมิต้านทานของร่างกายมาในปริมาณที่แม่ดาวรู้สึกว่ามันค่อนข้างเยอะนะคะแล้วก็เป็นตัวสำคัญสำคัญทั้งนั้นเลยอย่างเช่นสารสกัดจากอะเซโรลาเชอร์รี่นะคะใส่มา 500,000 มิลลิกรัมนะคะสารสกัดจากซีตัสไบโอฟลาโวนอยด์ 50,000 มิลลิกรัม ที่สำคัญเลยเนาะเบต้ากลูแคนนะคะจากบิวเวอร์ยีสต์ซึ่งเป็นที่รู้กันว่าเบต้ากลูแคนนะคะเป็นสารที่ต้านอนุมูลอิสระในปริมาณสูงนะคะแล้วก็เป็นสารที่ช่วยซ่อมแซมร่างกายนะคะช่วยฟื้นฟูเสริมสร้างภูมิคุ้มกันของร่างกายนะคะนอกจากนี้ก็ยังมีสารตัวอื่นที่สำคัญอีกอย่างเช่นแคลเซียมนะคะแล้วก็วิตามิน B6 วิตามิน B1 วิตามิน B2 วิตามิน D นะคะซึ่งเป็นสารที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของร่างกายแล้วก็เป็นสารที่ช่วยทำให้ร่างกายทำงานได้ตามปกตินะคะทานหลังอาหารเช้า 15 มิลลิลิตรนะคะเขาก็จะมีถ้วยมาให้นะแล้วก็รู้สึกว่าร่างกายเขาไม่ค่อยป่วยบ่อยๆนะคะน้องเพลงเป็นภูมิแพ้แล้วแม่ดาวก็จะให้ทานวิตามินควบคู่ไปกับการล้างจมูกเป็นประจำนะคะที่สำคัญเลยอย่าลืมให้ลูกๆของเรานะคะรับประทานอาหารให้ครบ5หมู่เพื่อที่ร่างกายของเขาจะได้ทำงานเป็นปกติแล้วก็มีภูมิต้านทานต่อมลภาวะต่างๆนะคะแล้วก็เชื้อโรคที่แบบ รุนแรงขึ้นในสมัยนี้เนาะยังไงก็ถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจนะคะสามารถกดสั่งซื้อได้ตามพิกัดที่แม่ดาวลงไว้นะคะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพจ Dao's Diary นะคะแล้วก็ช่อง Dao's Diary เพื่อรับชมสาระดีๆที่จะมีมาแบ่งปันกันเสมอเลยค่ะเพื่อลูกๆของเราแล้วก็เพื่อสุขภาพทุกคนในครอบครัวนะคะสำหรับวันนี้แม่ดาวลาไปก่อนแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ